สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นได้เปิดเผยนะครับว่าตัวเขาอาจจะขอผู้นำรัสเซียหยุดยิงชั่วคราวระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วงโอลิมปิกฤดูร้อนในปีนี้นะครับการตอบคำถามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียหลังได้รับชัยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าสงครามที่ดำเนินอยู่ในยูเครนนานกว่า2ปียังคงจะดำเนินต่อไปและอาจรุนแรงขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางสัญญาณความรุนแรงของสงครามที่เห็นชัดมากขึ้น ขณะที่เอ็มมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของยูเครนขณะที่อยู่ในกรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสในสัปดาห์นี้โดยระบุว่าฝรั่งเศสในฐานะเจ้าภาพจัดมหากีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปีนี้จะขอให้รัสเซียนั้นหยุดยิงชั่วคราวในช่วงที่มีการจัดกีฬาดังกล่าว เนื่องจากว่ากีฬาโอลิมปิกนั้นเป็นมหกรรมส่งเสริมความสามัคคีและสันติภาพซึ่งรัสเซียก็ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ขณะเดียวกันนั้นผู้นำฝรั่งเศสยังได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการส่งทหารเข้าไปในยูเครนด้วยโดยระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งเศสไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครนเป็นเพราะสถานการณ์ที่นั่นกำลังย่ำแย่และภูมิรัฐศาสตร์โลกในปีนี้มีความไม่แน่นอนสูงมาก ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการส่งทหารของชาติตะวันตกเข้าไปในยูเครนเช่นเดียวกันโดยเป็นการพูดในระหว่างการเฉลิมฉลองชัยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์สมัยที่ 5 ผู้นำรัสเซียกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้สงครามระหว่างรัสเซียกับนาโตอยู่ห่างจากสงครามโลกครั้งที่ 3 เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นโดยก้าวดังกล่าวนั้นคือการที่ชาติพันธมิตรส่งทหารเข้าไปรบในยูเครนนอกจากนี้ผู้นำของรัสเซียยังได้ระบุว่ารัสเซียจำเป็นต้องคิดทบทวนว่าจะสามารถเจรจาสันติภาพกับใครได้บ้างเนื่องจากว่าวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนไม่พร้อมสำหรับการเจรจาตามเงื่อนไขที่รัสเซียวางเอาไว้พร้อมกันนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังได้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเขตกันชนโดยระบุว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งรัสเซียนั้นต้องสร้างเขตกันชนในดินแดนซึ่งยึดมาจากยูเครนและจุดกันชนนี้ต้องสามารถป้องกันอาวุธทำลายที่ผลิตโดยชาติตะวันตกได้ด้วย หลายฝ่ายมองว่าผลการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์กว่า 87.9% ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังสร้างความชอบธรรมให้แก่รัฐบาลรัสเซียในการเดินหน้าทำสงครามกับยูเครนต่อไปท่ามกลางภาวะขาดแคลนกระสุนของยูเครนล่าสุดนั้นทางการยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้โจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ยูเครนหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทางด้านวิตาลีคิมผู้ว่าการแคว้นมิโคลาเยฟรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีพื้นที่แห่งหนึ่งที่เป็นเมืองท่าติดทะเลดำของยูเครนซึ่งอยู่ถัดจากแคว้นเคอร์ซอนที่รัสเซียยึดครองเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาผลจากการโจมตีทำให้ประชาชนอย่างน้อย 6 คนนั้นได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับจากกรณีที่รัสเซียนั้นยังคงที่จะเดินหน้าในการโจมตีพื้นที่ของยูเครนอย่างต่อเนื่องในขณะที่เอ็มมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นก็บอกนะครับว่าอยากจะขอร้องปูตินให้หยุดยิงในช่วงกีฬาโอลิมปิกนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่ช่อง THA Internews ก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ